ก็กราบสวัสดีครับผมกับ Golf Seiyu เกม Gundam Battle Mobile อีกครั้ง วันนี้เรามารีวิวตัวใหม่หินแดงนั่นเองครับ ที่ไม่ได้เข้ามาเซนนะครับสำหรับหินแดงในเซิร์ฟจีนนะครับ ก็คือหุ่น ที่ชื่อว่า Safer Rasiel ที่อยู่ตรงหน้า ล็อบบี้เรานี่เองนะครับสำหรับตัวนี้ใครกำลังเราตรงนี้ก็ ดีใจด้วยครับผมมารีวิวสักทีแล้วก็ขออภัยด้วยครับผมที่ผมไม่ได้ทำรีวิวซะนานนานครับผมช่วงนี้ผมติด ฝึกงานนะผมจะจบแล้วจะจบแล้ว ก็ติดฝึกงานนิดหน่อยครับไม่นิดเยอะเลยอ่ะก็ก่อนที่จะเริ่มการรีวิว Safer Rasiel เรามาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังเข้ากันตอนกับกิจกรรมอักไกเนาะ อักไก อะไรอะ อักไกพวก Thunderbolt นะอักไก Thunderbolt หรืออักไก MSM อะไรเนี่ย04นั่นเองชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละผมเรียกว่าอักไก Thunderbolt แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ขับคนขับก็คนเดิมคนที่ขับ ไซโคแซกนั่นเองนั่นเองนั่นแหละ ต่อไปมาเริ่มกันที่อันแรกก่อนก็คือกิจกรรมสำหรับผู้เล่นสายเติมนั่นเองแต่เป็นเติมที่คุ้มมากสำหรับหุ่น120 S Limit 1 ตัวกับบัตร120ใบในราคา 1,280 เพชรฟ้านั่นเองนะใครเติมให้เขียวยูนิคอร์นเขียวเนี่ยก็ได้เลย 2,000 กว่า ได้แน่นอนหนึ่งตัวที่เป็น S Limit รวมกับตัวใหม่ที่กำลังเข้าปัจจุบันอย่าง แซนล็อกอะไรนั่นน่ะแซนล็อกMS แซนล็อกEW อะไรสักอย่างอาคามาเดคัมปาเนโลใช่ใช่ใช่พอจำชื่อได้อยู่ <laughs> หรือว่าจะตัวอื่นได้หมดสำหรับเป็นตู้121ตัวนั่นเองคุ้มราคาใครเติมก็ได้ต่อไปเป็นกิจกรรมของอันนี้แล้วกันเริ่มที่ตรงนี้ ซึ่งมันคือกิจกรรมสำหรับ ผู้เล่นที่การปั้นตัวให้ตันๆหรือคอร์สเยอะๆ ก็จะสามารถทำได้รวมถึงอาไกตัวใหม่ด้วยนะ ซึ่งใครจะทำตัวไหน คอนไม่ตันสักทีอยากทำโจโฉเถื่อนๆแล้วปีตันๆหาชิ้นส่วนไม่ได้อะไรพวกนี้ ซื้อในนี้ได้ในราคา1ชิ้นต่อ50เพชร สามารถซื้อสูงสุดได้ที่300ชิ้นตอนนี้ตรงนี้นะสำหรับตลาดนี้คือ300ชิ้นปกติจะให้ซื้อแค่200 quest พวกนี้มีก็คือยิ่งทำยิ่งเสร็จมันจะเพิ่มทีละ50ชิ้นท่านสามารถซื้อชิ้นส่วนเพิ่มได้ ถ้าซื้อ200ชิ้นก็ประมาณ10,000เพชรนั่นเองใครสนใจทำอะไรตัวไหนก็จัดหาเอานะครับมีเยอะเลยเกินเป็นหุ่นส่วนใหญ่เป็นหุ่นกิจกรรมเนาะโอเค ต่อไปกิจกรรมอันนี้ไม่ต้องมีอะไรมากก็เป็นอย่างที่เห็นเป็นกิจกรรม Sandrock เข้าใหม่ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร ต่อไปกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม ธีม Arena ซึ่งจะเป็น โหมด rank ใหม่ที่เป็นเพิ่งเพิ่มเข้ามาเป็นธีมเกี่ยวกับหุ่นภาคหุ่นของ ปีนี้ปีนี้ปีนี้อะไรพวกนั้นคือธีม Arena อันนั้นเองซึ่งตอนนี้เป็นหุ่นของปีเท่าไหร่นะ2018 หรือ 2019 ไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาเอ้ย2020 ไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาไปเช็คทีซึ่งกิจกรรมนี้ทำง่ายๆก็คือมันจะมีแต้มให้100ถ้าท่านไปเล่นธีม Arena เดี๋ยวผมจะพาไปทีนึง ชนะได้20แพ้ได้10สูงสุดเล่นได้สูงสุดคือ100ก็แปลว่าถ้าชนะ5ครั้งก็ครบแล้วถ้าแพ้ก็10ตา <laughs> ตามนั้นแล้วไอ้พวกนี้เอามาทำอะไรเอามาทำการสุ่มพวกนี้เหมือนคู่สลาก สุ่มปุ๊บอาจจะได้เงินอาจจะได้ชิปอาจจะได้ชิปเขียวชิปฟ้าชิปแดงไม่พอใจสุ่มซ้ำสุ่มใหม่ได้ มันมีให้3สล็อตยิ่งสล็อตหลังๆก็จะยิ่งแพง นั่นเองใครสนใจก็จัดกิจกรรมฟรีๆ ซึ่งมันคือเรายังไม่สามารถรับได้เราจะรับได้ต่อเมื่อวันที่ น่าจะเป็น10มันจะมีกิจกรรมในช่วง10 17ถึง23หมดปุ๊บก็น่าจะรับได้1ครั้งแล้วก็จะมี24ถึง26ก็น่าจะรับได้1ครั้งแปลว่ากิจกรรมนี้น่าจะรับได้2ครั้งนะครับโอเค ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวพูดถึงนี้อันนี้ก็เป็น quest ก็จะมีพวก rank ลง rank ลง rank ลง rank หมดเลย ลง rank 20ลง rank 5ครั้งลง rank 10ครั้งลง rank 30ประมาณนี้ ก็จะได้ว่ากันไป โอเคต่อไปมาตรงที่นี่ก่อน มันอยู่ตรงไหนเนาะสำหรับตีมาหน้าอยู่ที่ rank ครับรูปกันดั้มนี่จะเปิดทุกเวลาประมาณ2ทุ่มขึ้นไปกับช่วง11 10โมงถึง11โมง12โมงนี่แหละจะไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งธีมเนี่ยจะเป็นธีม2019หุ่นก็จะเป็นเจนหุ่น ภาค เนี่ยจะเป็นหุ่นภาค2019ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ถ้าเล่นชนะได้20แพ้ได้10ก็เรามาเล่นกันมัน ฟรีนะเราเล่นไปเถอะอย่าคิดมากโอเคเปิดเป็นเวลาถ้าสำหรับทีม Arena เปิดช่วง2ทุ่มกับช่วง10โมงถึงเที่ยง2ทุ่มก็ถึง5ทุ่มนั่นเองใครที่ ยังไม่เล่นก็เล่นนะครับของฟรีต่อไปกิจกรรม อันนี้ยังไม่เปิดรอวันที่22ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือกิจกรรมอะไร ต่อไปเป็นกิจกรรมรวมคนนี้เลย กิจกรรมรวมนี้คือกิจกรรมอักไก่ตัวใหม่แค่ง่ายๆคือไปเล่น rank ไปเล่น1122ไม่แน่ว่าใจตีมันน่ารับไหมแต่1122เล่นชนะได้10แพ้ได้2อะไรก็ว่ากันไปถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ถ้าเล่นครบท่านจะได้อักไก3ดาว1ตัว3ดาว1ตัวไงเพราะว่ามันอักไกมัน2ดาวถ้าทำสุดได้อักไก3ดาว1ตัวแล้วก็มารับคนขับ หุ่น3ดาวและอีกถ้าทำหุ่นถึง5ดาวก็จะได้ทั้งโปรไฟล์แล้วก็คนขับ5ดาวด้วยเองแล้วจะทำไงให้หุ่น5ดาวก็นี่ไง ก็ซื้อไปอีก200ชิ้น <laughs> ก็จะหุ่น5ดาวแล้วก็ใช่แล้วก็เติมข้างล่าง เติมข้างล่างเป็นเติมแพ็กเกจราคานี่2980เป็นเพชรฟ้าเนาะ ซื้อปุ๊บก็จะได้อีก100ชิ้นรวมๆก็เป็น5ดาวพอดีสำหรับใครที่สนใจตัวนี้เป็นตัว sup เนาะสงสัยรู้สึกเป็นตัว sup แต่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยหวือตอนนี้โอเคเอาสนุกเอามาผู้ยี่ผู้ยำผู้หญิงสนุกดีไม่ใช่โอเค <laughs> ประมาณนี้กันกับการรีวิว ภารกิจกรรมใหม่ของอักไก่เนาะเอาแล้วครับเรามาเริ่มรีวิว Safer Rasiel กันกว่าใครที่อยากจะได้ก็ดูคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยจัดซึ่งตัวนี้เป็นตัวยิงผมว่าเป็นตัวยิง ulti ได้เป็นตัวบวก <laughs> แต่เป็นบวกที่ก็พอได้แหละไม่ได้แย่โดยรวมแล้วเป็นหุ่น3ดาวสายสีเขียว โอเค เอาล่ะมาเริ่มที่อัพขั้นกันดีกว่าซึ่งอัพขั้นของ Safer Rasiel ไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นขั้นแรกเป็นการเพิ่ม damage ตี damage ทั้งหมด 3% กันบิน 3% ขั้น2เป็นเพิ่ม damage ยิงธรรมดา 10% เพิ่ม skill ดันหลังน่าจะทำงานดีขึ้นแล้วมั้งผมว่าน่าจะ sup ดีขึ้น น่าจะเป็นไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะก็ได้ support มันทำงานดีขึ้นลด cooldown skill หนึ่ง ใช่น่าจะเป็นลด cooldown skill 2หรือ skill 1นี่ไม่แน่ใจ ผมว่านั้นอะไรเป็นลด cooldown ต่อไปอัพขั้น3เป็นการเปลี่ยนแปลง เพิ่มจำนวนครั้งของ skill 1อย่างนี้ ถอยหลังแล้วก็เพิ่ม skill 1เพิ่ม มี skill 1เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ซึ่งอันนี้อย่าไปรีวิวกันทีซึ่งท่านี้ผมว่าโอเคเลย แล้วก็เพิ่ม damage บิมอีก 7.5 ขั้น4เป็นเพิ่ม damage ยิงถอยหลัง skill 1น่าจะ skill 1เนาะ หรือว่า skill ธรรมดาเนาะไม่แน่ใจแรงขึ้น 20% เพิ่มเกราะ 10% เพิ่ม skill 2 1 1ชุด1ชุดโอเคประมาณนี้ขั้น5มีความพิเศษมากๆสำหรับ Safer Rasiel อันแรกเป็นลด cooldown โล่ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นทำไมอันนี้เป็น ไอเขาจะมี funnel รอบตัวเป็นแค่เหมือนมูลกันดั้มพวกเชียร์ควอนต้าเวลาเปิดโหมด อันนี้จะช่วยในการ support ได้เร็วยิ่งขึ้นเป็นเวลาลดเวลา support คือยิงถี่ขึ้นง่ายๆใครครับก็จริงไม่ได้ต้องอันนี้แค่ของเสริมไม่มีใครใช้หรอกแต่อันนี้สิ เมื่ออัพขั้นเมื่อเขากด ulti เขาจะทำการ CC เป็น ร่างสีทองอ่ะที่เป็นทน damage อ่ะนั่นเองซึ่งถ้าอัพ ตัวเขาจะน่ากลัวมากเวลากด ulti คือเห็น ulti ตัวเนี้ยตัวใครตัวมันประมาณนั้นนะ เสียเวลาไปตบแพ้เสียเวลามาก CC เราไม่มีใครอยากจะสู้ด้วย อ่ะประมาณนี้การสำหรับรีวิวคร่าวๆของอัพขั้นผิดพลาดใดก็ขออภัยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มรีวิว Safer Rasiel แบบคร่าวๆกันดีกว่าว่ามี skill อะไรบ้าง อย่างแรกที่เห็นเลย เขาจะมี incom รอบตัวที่ยังไม่ปล่อยไปเลย ซึ่งไอ้พวกเนี้ย ไอ้ funnel เรียก funnel นะ funnel รอบตัวที่อยู่บนบินไปบินมาเนี่ย มีความสามารถในการ support ในการสร้าง damage แบบคล้ายๆสกิดเหมือนพวกมูนกันดั้ม เชียร์ควอนต้าแบบร่างเปิดโหมด อะไรพวกนี้ที่มี skill ในช่วยในการยิง support เรื่อยๆ ซึ่ง skill นี้ถือว่าดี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  ก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าเราทำ damage ปุ๊บเนี่ย แต่มันจะมีข้อเสียอย่างนึงคือมันไม่เหมือนแบบเนี้ย มันจะไม่เหมือนการยิงปกติ ซึ่งยิงปกติจะเป็นการ stun เห็นไหมมันจะมี stun ลงไป แต่พวกนี้จะแค่สร้าง damage ให้ ซึ่งดี เพราะ damage ไม่ได้เบาเลยสำหรับ incom ไอ้ funnel พวกนี้ มาต่อที่ skill ธรรมดากว่า ยิง 6 นัด แล้วรีขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้ แล้วก็ยิงธรรมดาถอยหลังเป็น beam ยาว เป็น beam ยาว 2 นัดแล้วทำการรี โอเค ต่อไปเป็น skill ตีธรรมดา ตีธรรมดาปุ๊บ นี่ เหวี่ยงเข้าไปฟันข้างหลัง ตีซ้ายตีขวาเหมือนกัน ตีลังกาเตะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีท่า dash ตีหรือพุ่งไปตีนะ เพราะว่าท่าเดียวเป็นท่าเดิมเลย อาจจะเป็นท่าเดิม ซึ่งไม่มีความแตกต่างอะไร ต่อไปเป็น skill หนึ่งซึ่ง skill หนึ่งยิ่งยิงไกลยิ่งกว้าง ด้วยความที่เขาฉีดใหญ่แบบนี้ ระยะมันจะกระจายออกไปก็ยิ่งไกลก็ยิ่งกว้าง ประมาณนี้ ต่อไปเป็น skill up ขั้น3ที่มีให้ ถ้า up ขั้น3มาก็จะมี skill นี้ขึ้นมาให้เป็น skill เอาไว้ ดีดตัวแหละ ไม่อารมณ์แบบดีดหลบแล้วก็ทำ damage ไปด้วย ยิง นี่ จะมี2เส้นข้างบน แล้วก็อีก4เส้นข้างล่าง ซึ่งจะเป็นบุ๋ม บอกการเล่น2-2สุดๆไปเลยตัวนี้ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวต้องบินสูงๆหน่อย มันจะมีเห็นไหมจะมีข้างหลังคือมันเป็นบุ๋มอีก2จุด เอ้ยอีก4จุด นั่นเอง ซึ่งกระจายลูกไม่ใหญ่มาก แต่ก็ก่อกวนได้ดี ประมาณนี้กันสำหรับ skill คร่าวๆของ skill 1ต่อไปเป็น skill 2เป็นการปล่อย funnel ออกไปทั้งหมดแล้วสั่งไปยิงแล้วกลับมา มี2ชุดสั่งไปยิง แล้วกลับมา ซึ่งด้านหลังเป็นการปล่อย support ออกไป นี่แล้วก็จะไปลอยอยู่บนหัวศัตรูแบบนั้น แล้วก็สั่งยิงไปเรื่อยๆประมาณนี้สำหรับ combo ไอ้ skill คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาละมาต่อที่ combo กันดีกว่า ซึ่ง combo ส่วนใหญ่จะเป็น skill ยิงทั้งหมดเลย ก็จะเป็นการยิง beam ใหญ่ ยิง funnel แต่เราสามารถประยุกต์ใช้ก็ได้ เราจะยิง funnel ปล่อย incom หรือจะทำอะไรก็ได้ เพราะตัวมันไม่มี skill ฟัน combo เลยซะ เลยจริงๆ ไม่มีเลย เห็นไหมไม่มีเลยเนี่ย สามารถต่อเรื่อยๆ ไม่มี combo อะไรมาก อ่ะ ประมาณนี้กันสำหรับ skill ร่างนี้ต่อไปเป็น ulti ซึ่ง ulti เราต้องรีวิวหลายรอบหน่อย โอเคครับ มาเริ่มรีวิว skill ulti กันดีกว่าเนาะซึ่ง ulti เป็นการเปลี่ยนร่างเราต้องรีวิวหลายๆรอบหน่อย ซึ่ง ulti นะมันรีวิวยาก <laughs> เชื่อเถอะ อ่ะเริ่มที่กด ulti ปุ๊บมันจะการเปลี่ยนร่างเป็นโหมดที่เหมือนเอาไว้บวกซะมากกว่า จะมี skill 1 skill 2ที่เปลี่ยนไปแล้ว skill เอาจริงหมดเลยอ่ะไม่ยิงธรรมดาก็เป็นเหมือนเดิม แต่ไม่มีดันหลัง Skill ตี เปลี่ยนไป ตีข้าง โอเค dash ตีหรือพุ่งเข้าไปตี โอเคประมาณนี้ แล้วก็ skill หนึ่งเป็น skill ที่พุ่งเข้าไปหาศัตรู สองครั้ง พุ่งไว้สองครั้งใช้กันหน้าได้ เป็นกันหน้ามีแค่พุ่งอย่างเดียวไม่มีเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา ต่อไปเริ่มที่ด้านหลังก่อนด้านหลังเหมือนเดิมเป็นการปล่อยซับออกไป แต่ถ้า ปล่อยไฟเดลไปจะเปลี่ยนเป็น สั่งยิงแบบโหเป็นเส้นๆเหมือนรีบอลเลยซึ่งหลบยากอัตรานี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลบได้ถ้าไม่ใช่มีการรอบตัวแทบหลบไม่ได้เลยสำหรับ skill นี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skill ulti ปล่อย ปล่อยซึ่งก็เหมือนเดิม combo ไม่มี combo ก็เป็นปล่อยของ <laughs> เหมือนท่าเดิมเลยเนี่ยปล่อยของไปยิงปิ้ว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 เนี่ยแล้วสั่งปิ้ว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 เนี่ย ประมาณนี้การสำหรับ skill ulti ของ Safer Rasiel อ่ะเดี๋ยวพูดถึงความสามารถที่อัพขั้น5ก่อนสักนิดนึงแล้วกัน เมื่อ Safer Rasiel อัพขั้น5เขากดเพื่อเขากดเนี่ย ตัวเขาจะ CBCC เลยตัวทอง ทน damage ก็คือถึกทนอะเห็นปุ๊บก็ต้องหนีอะคือเสียเวลาสู้กับมันเราโดนสวนหนักประมาณนั้นแหละเพราะว่าตัวมันมีทั้งกันหน้าแล้วก็จงใจว่ากะจะไปตีอยู่แล้วถ้ายิ่งขั้น5นี่ชัดเจนแล้วว่า ulti มีไว้ตีอ่ะ <laughs> มันพุ่งเข้าไปตีชัดๆอ่ะคล้ายๆเหมือนอารมณ์เหมือนควอนต้าแต่ว่าควัน XN อ่ะอารมณ์นั้นเลยแต่ X แทนซัมแต่นี่จะเป็น CC ซึ่งไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ประกอบไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาละเดี๋ยวเราพูดถึงเคสลับนิดนึงเนาะกันสำหรับ Safer Rasiel เนาะ สำหรับใครที่อัพขั้น3มาเนี่ยมันสามารถใช้เป็นท่าดีดตัวได้หรือใครไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ซึ่งท่านี้ผมบอกเลยว่าโยโร่มาก <laughs> แต่ผมชอบ อารมณ์ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Safer Rasiel ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไปด้วยโอเค ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็พิเศษหน่อยเล่นโหมดพิเศษแค่นั้นเองก็เอาตัวชื่ออะไรนะเลเซอร์ เขียนลิ้นผัด
เซเฟอร์ราซิเอล
เลเฟอ ร์ RCL เนาะ ไม่
เซเฟอร์ราเซีย
เซเฟอร์เนาะ Safer Rasiel
อ่าใช่
โอเคก็ตามนั้นเลยเรามาลองเล่นในโหมดพิเศษเพราะว่าตัวมันน่าจะเล่นแบบทีมน่าจะมันกว่าเล่นแบบเดี่ยวๆ <laughs> ตัวนี้
อย่าเอา <laughs> ไม่ได้ทำ
อย่าไปเล่นเดี่ยวเลยดีกว่าใช่
ขออย่างเดียว ขออย่างเดียว
เออ
ยิงพื้นบอกกันด้วย
โอเคยิงพื้นบอกด้วยโอเคได้อ่ะ
<laughs>
มาเริ่มตาแรกกันกว่ากับการรีวิว Safer Rasiel ใน rank เอ้ยไม่ใช่ ในโหมดพิเศษใน <laughs> โหมดพิเศษ3-3 น่าจะเพลินดี
ไปเลยไอ้เหี้ย
ฝากกด ฝากกดฟินิกซ์ไปด้วยแล้วกันขี้เกียจโดนใบ
อ๋อ โอเคฟีนิกซ์เนาะเอาใครดีงั้นก็ลองฟีนิกซ์ก่อนแล้วกัน Support ทำงานดีไปเรื่อยๆ
ตั้งแป๊บ
ส่ง sup ไป ส่ง funnel ไป จะบุ๋มแล้วเด้อ
ฟิล์มโอ้ยใครเอา ได้ปะวะโอเคหาได้อันเนี้ย
บีมใหญ่ที่
อ๋อ
น่าจะหลบยาก
ยาเบ้
ซับเขาช่วยยิงไปเรื่อยๆเรียบร้อยตาย ตัวนั้นอะไร
โอ้ครับ
ฟีนิกซ์ส่งซับ บุ๋ม
ว่าไป ว่าไปนะเราเป็นฟันเดียวกันหมดเลยดีกว่า
คัดสามบุ๋ม โอ้โดนใบแล้วโดนใบแล้วโอ้ โอ้ ulti เลย ulti เลย <laughs> ลงทุนแฮะ
โอ้ย
ไปฟองเนล หลบได้เหรอ <laughs> ไม่หลบไม่ได้หลบไม่ได้ถ้ามันกว้างมากโดยรวมแล้วน่าจะยิงดี
อ่ะ
ผมก็ไปอีกทีหนึ่ง
โอ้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 
เอาไปดูนู่นเฉยเลย ส่ง funnel มา
โอ้ย แนวแนวแนว
ตัวนี้ เล่นระยะไกลๆได้สบายๆครับของมันเยอะดี ไป
ระวังหลังอะปาล์ม
โอเค
โอ้ย
ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ใครให้แล้วโอ้ยแหลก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 
แหลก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 
แหลกมากเลย ulti อินคอมใส่ฟิน
เออ
ไอ้ไปเลยปล่อย sup ใส่ฟินิกซ์ไป ฉีดผมอีกทีนึงจากเกือบไม่ต้องเล่นเดี๋ยวรู้สึกว่ายังไม่ได้ใช้ ulti เลย <laughs> จากเถอะ
อ่าอ่าอ่า
เราโคตรบูลลี่เลย
จบละ
โอ้
โทษทีเอิญยิงเพลินไปหน่อย
แม่มีแต่หุ่นยิง แต่ไม่มีใครปล่อย funnel ใส่ยูนิคอร์นเนาะ
แหม่ก็รู้ๆกันอยู่ไหมอะจะปล่อยทำไมเรา
อินคอมไม่ได้โดน nerf นะครับผมอินคอมเอ้ยยูนิคอร์นไม่ได้โดน nerf เขาโดน buff นะครับ
戦いは終わりましたのね。
อ่าอยากจะรอเขาอีก
เน็ต เนี่ยเน็ตเอง
โอเคมาต่อตาที่สองดีกว่าโอ้โหตาแรกนิ่มเลยไม่มีใครตาย
เปิด
เล่นนิ่มเกินหรือว่ามาครบชุดเกินไป เขาไม่ได้เล่นเลย โอเคมาต่อตาที่สองดีกว่าการรีวิว Safer Rasiel เนาะไปต่อเลยกดเชิญครับเชิญเลยครับเชิญกด หวังว่าคงไม่มีใครแบนหรอกไอตัวเนี้ย <laughs> ไม่มีหรอกเพราะ หุ่นมีคนเล่นน้อยหุ่นทางเรื่องพิเศษ <laughs> พิเศษสุดเลย
สอง มีสองตัวที่โดนแน่ครับคูเซเบอร์กับเดตินีครับโดนแน่
ใช่ลืมขอบคุณวันนี้ที่ผมมีรีวิววันนี้ต้องขอบคุณมุตตี้ด้วยนะครับในรหัสของเขาเองไม่ใช่รหัสผมยืมรีวิว <laughs> เป็นการยืมรีวิวครับผม
อ้าวเปิดฉีดไม่ได้แย่ว่ะ
โอเคเปิดมามุมเปิดฉีดไม่ได้อีกแล้วแง่จังปล่อย
ไปกันเลย
sup ไปก่อนแล้วกันไม่รู้ส่งใครไปใส่ไปก่อน
会議って、
sup อะ
わあ、
sup มี
ตัวละ
戦いになるんですね。
วิ่งอยู่ไหนอะอ๋อเห็นแล้ว
ตัวละ
วิ่งอยู่นั่นนี่เอง
จริง
โอ้
ฉีดโอ้โดน <laughs> โดนก๊อตหลัง
โอ้โดน
ฟันเนล ไปเลย จะบุ๋ม
อืมอืมอืม
แถววิ่งเดอร์
อืม
จะบุ๋มแถววิ่งเดอร์ถ้าบุ๋มนี่มันดีจริงๆเลยมันเล็งเป้าที่
เอ้ยอย่าทำ
คนคนไหนก็ คนคนนั้นน่ะที่ <laughs> โอ๊ย
โอ้ยโดน
วิ่งไม่ผ่านหน้าเลย <laughs> ปล่อยซับไป
ได้ได้ได้
ยิง
อ่ะให้ อ่ะเอาไปอันนี้ด้วย
เออ
เอาไป
ฉีดอัดหน้าวิง
ให้นัดหนึ่ง
โอเคอยู่ไหนวะ
ตอนมาแล้ว
เอ้ย
วิงอยู่นี่บุ๋ม <laughs> บุ๋ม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 
ตอนมาแล้วระวังก๊อตระวังก๊อตระวังก๊อต
เอาครับ
ปล่อยของ
ครับ
โอ้ย วิงแม่งยิงกูจังวะ
ไปไหนเรา ไม่สนใจฉันเลยอ่ะวิงไม่สนใจเลย
ส่วนตัวไม่ได้เราอ่ะ
วิงไม่เอาอ่ะ
ให้มองวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้เอางั้นเหรอบุ๋มอีกทีหนึ่งบุ๋ม
ดีว่ะ
<laughs> แต่บุ๋มลูกเล็กๆ
โอ้ย โอ้ยตายสักที
โดนอะไรมันกลมๆไม่รู้ โอ้
ผมมันโลกเล็กๆอ่ะแต่ว่ามันใช้
โอ้ตาย
งานได้ดีนะมันเอาไว้หนีอะนะความรู้สึกผมอะ
โอเคไว้ดีเนาะโอ้มันยิงเลยวิ่งยิงไปไหนยิงวิ่งไปไหน
เออ ฮะวิงกูว่ามึงส่วนตัวกูละมานี่
เฮ้ยมันชาร์จโอ้ยมีคนมาชาร์จวากิ
โอ้โอ้โดน
<laughs> ยืนชาร์จเลยเหรอ
ฉีด ใช่มันยืนชาร์จวากิอยู่
วิ่งมาดูส่วนตัวของคนเลยนะเนี่ย
อ้าวโดนวีอ้าวไปโดนแอดฟาเมื่อกี้ โอเคมาลองเปลี่ยนสายระยะประชิดมาดีกว่าไปหาวิงแป๊บนึงกด
มันรำคาญมีใส่วิ่งแบบส่วนตัว
ulti
อ่ะ
โอ้ย
ทะลุโล่ทิ้งไปเลย
ulti ฟอนเนล แบบโคตรให้แรง
นี่นะ
โอ้โห
มัน
เอาทีผมบอก
ตอนเป็นครั้งแรกคือแบบ ตอนแนวคอนสแคมเบิลเกมกูไอ้เหี้ย
พุ่งกันหน้าต่อยตอบตบตบ
ปัน
ฟอนเนลแบบร้ายแรง
เออโดนเตะ
หลบไม่ได้อะไอ้ท่าฟอนเนลหลบไม่ได้อะโดนทีก็คือเจ็บอะมันหลบไม่ได้อะฟอนเนลมันเหี้ยมาก
โอ้ ย
หลบได้นะถ้าเป็น มันหลบไม่ได้แต่มันกันได้ถ้าเกิดว่าเป็นการรอบ
มันกันได้ใช่ไหมถ้ารอบทิศอะ <laughs> คุณจะมีรอบทิศกี่ตัวกัน
แต่ย้ำนะว่าต้องเป็นการรอบทิศเท่านั้น
กันรอบทิศจะมีสักกี่ตัวกัน
อ่ะ
จะบิ๊กสโนว์จะบิ๊กสโนว์เหอะ
มันไส้ว่ะ
เอานั่นเหรอ
เอาแม่งดิเอาแม่ง
อ๋อได้
เออเอาตัว
ไส้
งั้น
เนี้ยแหละ
โอเค
ใช่
มันไส้ว่ะกูส่วนตัวนะกูนะ
แต่ซับไปอยู่นู่นแล้วถ้าซับยิงถ้าซับโดนยิงตายก็ไม่รู้ด้วยนะมันที่กับวิสโนอยู่บอกว่าจะไม่โดนซับยิงตายซะก่อน
เอ้ยแบบนี้ก็ต้อง
ปิดฉากอีกแล้ว <laughs> ปิดฉากเข้าไปรวมกันปิดฉาก
มันไส้อะไรนะคนชอบส่วนตัวนะ
ปิดฉากปิดฉาก
ชอบจริงๆส่วนตัวเก่งจัง
นี่ท่าจบโชว์ปืน <laughs> แค่นั้นแหละ
แต่
แต่เขาเรียกนะ มันเรียกอะไรองค์ประกอบโอเคแต่แอนิเมชันโคตรซ้ำซาก
戦いは終わりましたね。
ทำซาก
องค์ประกอบโอเคแหละแต่เมื่อกี้องค์ประกอบมันแปลกๆมันเหมือนโชว์ดาบแล้วปีกมันไปทิศทางแปลกๆไม่ชอบโอเค ต่อเลยตาที่สามลุยๆยาวๆกันไป
แต่ Safer Rasiel ไม่มีปกนะ
ไม่มีปกอ่ะใช่ไม่มีปก เดี๋ยวปกไปถึงปกแบบไหน
เรื่องน่าเศร้าเขาเลย
หมายถึง
ปกไอ้นั่นอ่ะปกพื้นหลังอ่ะพื้นหลังไอ้
อ๋
เรื่องหลัง
นั่นอ่ะพื้นหลังโปรไฟล์
หลังโปรไฟล์
อไม่มีเหรอเห็นคิดว่ามีนะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีนะถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่มี
โอเคไม่มีเนาะไม่มีก็ไม่มีครับ โดยรวมตัวเนี้ยสามารถส่งซับไปเพื่อนได้ตลอดเวลาเลยแต่ว่าบางทีเพื่อนก็ไม่อยากได้หรอกซับ
เออ
<laughs> เยอะไป
มันยิงแล้ว stun อ่ะแล้วมันยิงสามครั้งด้วย
ส่วนไอ้ซับไอ้ส่วนไออินคล้ายๆเหมือนอะไรนะ funnel ที่ลอยตามตัวมันเป็นสิ่งที่ช่วยยิงทำ damage แต่ไม่ได้ช่วยทำให้ stun
อ้าวสวยละ
โอ้
นะ
สวยละ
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 เอาไปละ F90 F90 ความแรง
ลืมเลย
อย่าบายอย่าบาย
ลืม
โอเคตานี้น่าจะตึงๆขึ้นมานิดนึงเพราะ F90 ด้วยแหละใครบอกว่า F90 หุ่นไม่ดีนะครับ
โอ้ควันต้าวะมีตัวอะไรมาจับเขาบ้างวะ
มันไม่ใช่ไม่ดีครับ มันแหลกครับ
เออตามคิดของผมว่าสักพักเดี๋ยวมันจะขายบัตร super limited
มันขายอยู่แล้วโอ้แค่นี้ก็แหลกแล้วแหมบวกกับไอที่นี้
โอ้ไม่รู้สิ
どう
ด้วยเนี่ยแหลกเพิ่มเข้าไปอีก
最後に剣を収めるつもりはないの。
โอ้แหลกแหลกโอ้แหลก
โอ้แหลกจะแหลก
ไอ้ มันไม่ได้มองกู
ซับไปทางนู้น
แหม
อ้าวกดว้าแบบนี้
แล้วกันส่งซับไปทางนู้น
แหม
เอาบุ๋มเลยบุ๋มไม่โดนอีกโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ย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 แหลก
โอ้ยกดไม่ติด แหลกแหลก
โอ้ยเปลี่ยนร่างกลับอยู่นี่นะไอ้บ้า อันแหลกนะครับแหลกโอ้ยบุ๋มบุ๋มไม่ทันแล้วโอ้ยกระตุกมากครับ
โอ้
ขออภัยด้วยตาที่ผมไม่ได้เอาไปลงปวดตาแทน
เออใช่ไหมโอ้รีบบอร์ดนะ
ตาที่ปวดตาแทนไม่เอาลงแล้วกัน
1 hour later.
โอเค เรามาต่อกับตาที่สี่ว่าตาที่แล้วผมขอไม่เอาแล้วกันนะสงสารตาครับ <laughs> มันแหลกมากเลย F90 ไม่ไหวไม่ไหวผมว่าขอตัดตานั้นไปแล้วมาดูตานี้เป็นตาก่อนสุดท้ายแล้วหรือสุดท้ายดีลืมชื่อไปอีกแล้ว
เซเฟอร์ลาเซลเซเฟอร์ลาเซล
Safer Rasiel ไม่เคยจำเป็นหุ่นภาคอะไรนะ Double O ใช่ไหม Double
ดับเบิลโอไอครับผม
O I เนาะ เห็นมี
เออเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้เราได้มีจัดกันได้ไงวะ
ฮะ
ฮะ
นี่
มันไม่ได้เก่งแล้วอะ
ไม่ได้
ไม่มีใครสนใจ
พอรับมือได้อยู่
อืม แถมหมดอย่างนี้อินจัดมันกินยาก
ใช่เพราะว่ายิ่งคนเยอะอินจัดยิ่งไม่ชอบครับ <laughs> ผมขอไปเล่นกับ Double O เองแล้วกัน
เอาได้ตามสบายตามสบาย
เต็มที่ เต็มที่ครับเต็มที่
ได้ไงก็เป็นหุ่นต้นเป็นต้นแบบเป็นต้นแบบ
เต็มที่เต็มที่แล้วป้าว่าอะไร
อะไรก็ได้ได้หมดเลย
ต้นแบบไงเปิดฉีดก่อนเลย
นั่น
ไปไก่ให้หมด
あれが。
โดนไหมโดนมีคนโดนอยู่ <laughs> มีคนมาโดนอยู่
โดน โดน
แหมเปิดฉีดที่ไม่มีใครโดนดิ
เอ้ยตีดอมกัน เอ้ยป้าเตือนอะไรตีดอมกันสิ
โอ้อะไรเต็มหน้าเต็มตาเลย
ได้
ฉีด ผมจะบุ๋มแล้วนะผมจะบุ๋มแล้วนะ
โอ้โห
บุ๋ม
ไม่โดนรอดไป
ตัด เออ
มาเดี๋ยวฟีดอมให้
โอ้ ช็อตว่ะ เฮ้ย อะไรฟันเหรอ
โอ้โอ้
ฟันเหรอ อะโอ้ขอบคุณครับใครก็ไม่รู้ที่ส่งมา
กูเองเนี่ย
ฉีด
โอ้ย
โดนอยู่โดนอยู่เฮ้ย
อ้าวเลย
Double Raiser จะมาตีแล้ว
ตายให้โดน
อ้าวมันเลิก
Double Raiser จะมาตีแล้วนะ
เล่นไปแล้วอ่ะ
ใครไม่รู้จะโดนอ้าวฉันเอง
เดี๋ยว
รอดแฮะท่าหลบดีเหมือนกัน
เอาเอา
เอาใช้ฉีดเฉยเลยใช้ฉีดเฉยเลย อยู่ๆก็ใช้อยากใช้ฉีดอยู่ๆก็ใช้ฉีด
เอา เอาเอา อะไรของมันเนี่ย
เฮ้ย
เอาหมดล่างซะแล้วเอาโดนอาไกจับโดนอาไกจับ
ฟีดอมหนาเหมือนกันนะเนี่ย
โดนอาไกจับ
ฟีดอมหนาเหมือนกันนะเนี่ย
ตายไหมไม่ตาย บุ๋ม
มา
ไม่ตายตายสิโอ้โหเหลือเลือด9เก็บไว้ให้ใครเนี่ย
ฮะ เรียบร้อยแล้วแหละเราว่าเรียบร้อยแล้วนั่นไง
โอ้น่าจะตายเพราะแต่มาป่าเมื่อกี้แหละสภาพไม่น่าจะ
คุณด้อมโคตรหนา
ก็ใช่ไง
คุณด้อมหนา
ไลเซอร์ไปไหนอ่ะเรายังเคลียร์กันไม่เสร็จนะเราหุ่นต้นแบบนะ <laughs> ใช่ไหมถ้าจะข้อมูลไม่ผิดนะ
อ่า Safer Rasiel เป็นหุ่นต้นแบบของไลเซอร์ฮะ
ก็รู้สึกลางไม่ดีครับ
อ๋อใช่ใช่เนาะ
แต่เป็นแค่ต้นแบบไอ้นั่นนะเป็นแค่ต้นแบบการเขาเรียกว่าไงดีอะ
โอ้
คุณลบล่างเหรอไอ้สัส
ไอ้ ต้นแบบการใส่โอไลเซอร์
อ๋อต้นแบบแล้วมาไงเราเป็นต้นแบบแล้วการใส่แล้วแต่นายมีของน้อยกว่าฉันอ่ะแต่แค่แฮนด์ซับได้อย่ามาทำเป็นเก่ง
คุณลบล่าง
<laughs> โอ้
แต่ในเรื่องมันโม้กว่าเยอะเลยนะเซเฟอร์มันแค่ใส่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นิดหน่อย
เฮ้ย
ดักฉีดระยะไกลนี่มันหุ่น sniper ชัดๆ
โอ้
โอ้ยมันสามารถ cancel ฉีดออกมาโดยไม่ได้ใช้ skill ได้ด้วยฮะดีว่ะดีดีดี
ได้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 
โอ้ดีอ่ะ
เพราะว่ามันไอ้นั่นได้เลย
ขอไลเซอร์เก็
เฮ้ย
บไลเซอร์แล้วกันเนอะไอ้ไก่มันยอมไปแล้ว
เป็นตัวเก็บไลเซอร์สิครับรออะไรอ่ะ
เออนั่นแหละเปล่าโดนที่แค่ฟาร์มที่
เนี่ยผ่านแทนซ้ำให้หมดแล้ว
โดนแอดฟาร์ม
ผ่านแทนซ้ำให้หมดแล้วนะ
ไปเลยอินคอมเฮ้ย
อือ
ไม่ใช่ไอ้ support ก็ผิดส่ง support ไปแล้วบนหัว support ยิงอยู่ <laughs> support ยิงอยู่
ถ้าปัดจะยิงอยู่จนกว่าจะหมดเวลาต่อให้ตายแล้วถ้ามันยังไม่ลงมามันก็จะยิงต่อไปเรื่อย
อืม
โอเค ก็จบกันไป โดยรวมหุ่นก็
เน้นปล่อยของมากกว่า
หุ่นเป็นหุ่นปล่อยของเล่นระยะไกลจะสบายกว่ามันมาก ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งลำบากที่เขาจะสวนได้เนาะ แต่โดยรวม
ใช่
ๆใช่
หุ่นเล่นเห็นเล่นหนุกอะเล่นหนุกอะไม่มีอะไรจะติดเพราะว่ามีทั้งอะไร มีทั้ง sup มีทั้งไอ้บนเนลที่ติดบนอะไรนะบนรอบตัวมันเป็นคล้ายๆเหมือน sup อีกอันนึงประเภทนึงคล้ายๆเหมือน
อ่าเป็น auto bit ครับผมถ้าพูดจริง
คล้ายๆเหมือนของมูลกันดั้มเนาะแต่เปลี่ยนจากการชนเป็นยิงแทนนะ
อื
<laughs> ช่วยยิงถือว่า
ม
ๆอ่า
ดีกว่าเยอะแต่หลักการยิงไม่ได้ช่วยสกิดนะแค่ทำ damage เรื่อยๆก็ถือว่าดีกว่าไม่มีอะไรอะ
แต่ damage มันแรงนะประเด็นปัญหาใหญ่คือถ้าโดนอะ damage แรงมาก
มันเป็นนับเป็น damage แบบ damage ยิงเลยอะไม่ใช่ damage ธรรมดา <laughs> แบบไม่ใช่สกิด
คือโดนเรื่อยๆก็คือจุกจุกยืนแบบยืนรับมันอะจุกแน่นอนโดนไปสักพักอะ
เดี๋ยวแล้วหุ่นมันโอเคใครสนใจก็ไปแลกเลยหินแดง <laughs> 120
โอเค
อ่ะก็ประมาณนี้แหละคงไม่มีอะไรนะ
มีได้ตลอด
หรือจะมีอะไรฝากไว้ล่ะ
ไม่น่ามีนะ
อ่า ไม่มีอะ
โอเคงั้นก็ จบกันแค่นี้แล้วกันนะจากการรีวิว Safer Rasiel ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยอ่ะแล้วเจอกันใหม่กับรีวิวตัวใหม่อีกตัวอะไรไม่รู้อะรอกันตอนนั้นแล้วกันนะอ่ะ
อืม
ก็โชคดีครับ บ๊ายบาย <laughs> แยกย้ายกันได้แล้ว
เออเออ เออ
เดี๋ยวปิดภาพด้วยไลเฟอร์
เออ
อ่า
บ๊ายบาย